ที่ทุกท่านครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องครับ พาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องตามตัวเลขแนวทางพ่อเพชรกันเลยพี่น้อง <coughs> เจกับฝันแหละพี่น้อง เจกับฝันพ่อเพชรกับฝันแหละ จะมารูปแบบแนวทางสื่อออกมาลักษณะใดๆแฟนคลับแฟนช่อง <coughs> ต้องตามทีมงานเข้าไปครับ วันที่ผ่านมาเขาเรียกฝันเจพี่น้อง เอฟ ซี แขนเป็นแขนเลยพี่น้องทะเบียนรถเป็น สามเจ็ด แขนเป็นแขนงวดที่ผ่านมาเจกินเต็มครับพี่น้อง แต่บางวันนี้มาลุ้นกันรูปแบบแนวทางจะออกมาลักษณะไหนครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน บรรยากาศฝนตกอีกละ สองวันติดๆเลยพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวจะฝนตกอีกนี่พายุเข้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็เลย ลงมาหาพ่อเพชรเลย ตามรูปแบบแนวทางพ่อเพชรครับพี่น้อง เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาเขาแนวแนวทางของเงินแม่บ้านเพิ่นเข่าพี่น้อง สามเจ็ดเพิ่นฝันเกี่ยวกับรถเอิ้น คนงัวเพิ่นขั้นนี้แหละพี่น้องขั้นขั้นพี่น้องเลี้ยวเห็นนี่แหละ บ่เป็นขั้นของผมนี่เด้ ขั้นนี้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นฝันเกี่ยวขั้นนี้แหละงวดที่ผ่านมาที่แอดสิพาไปเบิ่ง ทะเบียนเต็มๆสามเจ็ด ห้าแปดว่ะเห็นบ่ จำได้อยู่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ก็เป็นสามเจ็ดห้าแปดนี่นี่ดีพี่น้อง เอฟ ซี นี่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 ขั้นนี้แหละ งวดที่ผ่านมาเจรับฝันว่า <coughs> ขี่ไปเบรกจะได้กับบ่อยู่พี่น้องไหลลุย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 ไปเรื่อย เฮ็ดจังไดกับบ่อยู่ บอกอีหลีพี่น้อง วันนี้ก็ได้ยินว่าแม่บ้านกับฝันแหละฝันตรงกันกับพ่อเพชรเลยว่าซั่น แนวทางตรงกันแต่ว่ารูปแบบแนวทางสิออกมาลักษณะใด แอดเองสินำภาพแฟนคลับแฟนช่องเขาไปบอกไปจากกับพ่อเพชรครับ แต่ว่าก่อนจะชมคลิปนี้พี่น้อง เอฟ ซี อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดนำเลยพี่น้องเด้อ ไปเราไปบอกไปจากนะพ่อเพชรอีกเรื่องนึงครับพี่น้องครับ ท่านครับ
ครับสวัสดีครับแอดมินและ
สวัสดีพ่อเพชร
สวัสดี เอฟ ซีผู้ที่ตาม
โอ้ยยินข่าวยินไรพี่น้อง
พ่อเพชรไก่ย่าง
ที่ข้อแซ่บไร
ส้มตำย่างซ่อง
ปลาดุกมันเป็นตัวไง
บ่แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บอยู่
นี่ บอกสถานที่ร้านเพิ่นนะอยู่บ่องไหนหาเทียบเพิ่น
อยู่บันยังซ่องพี่น้องบันยังซ่อง ถามแม่เขามาจากสำเภาถามมาจากอุดร
บ้านยาง
เลยข้างโค้งมาปี๊ดอาจจะอยู่ขวามือต้นต้นสาต้นมันใหญ่หรอกพี่น้อง
เพิ่นจามจุลีบ่
ต้นสำสา
<laughs> ตั้งแต่
มานี่
ครับ
ถามมาจากกำแพงเพชรพี่น้อง เอฟ ซี ก่อนจะเข้าบันยังซ่อง
อยู่ซ้ายมือ
อยู่ซ้ายมือ
ครับ
เลี้ยงมาไกลๆเดี๋ยวเห็นต้นสำสาหรอก
ที่เห็นป้ายดอกว่าส้มตำอุดร
ป้าย แม่น
ส้มตำไก่ย่างอยู่ข้างทางนี่แหละครับ
ไปทั้งเหลืองหรอกพี่น้อง
ครับ ก็จะตั้งอยู่ระหว่างทางไป คำชะโนด
เออ
และก็ไปวัดดงหลวงตาลได้น้ำ
แม่น
ทางเข้าเมืองอุดร
แม่น
ไปมาแวะ
กินข้าวยิ้มจังเขาไปเที่ยวเนาะ
ทานครับ ครับ มีไก่ย่าง
เด้อ อืม
ส้มตำ
แม่น
เอ่อ ปลา
เผา
เออ ปลาดุกย่าง
อืมกินปลาดุกมันเป็นโตหมดเลยพี่น้อง
เออลาบก้อยซอยแซ่เนาะแซ่บๆอ่าแวะมาทานนะครับเด้อเอาไปจะได้บ้างได้ก่อนครับแอด
แม่น อ้ามาถามว่าความฝันเนาะ
<laughs>
คือว่าฝันแล้วสันเด
เอ้าคือหูดีแท้
<laughs> ฝันเขาฝันเขาถามว่าความฝัน
โอ้ยกับฝันเมื่อ
กาว่ากาว่าพ่อเพชรฝันอะไรจะเห็นออกมา
เมื่อปลาแหล่มานั่น
อืมขึ้นมันผ่านเลยดิ
อืมเมื่อปลาแหล่มา
เออเออ
ครับ
เดี๋ยวจะเพิ่มพี่น้องคลิปเงินแป๊บนึง
ครับ
เขาสิจ่ายเงินแป๊บเดียวเดี๋ยวบรรยากาศพี่น้อง
เมีย เมีย
เรียนจำหนาจำหลังลูกค้ากำลังเขาพี่น้อง
โอ้ย
ลูกค้ากำลังเขาเลย
ข้าเขาเพิ่นสั่งหยังหลัง
เพิ่นไปของน้ำอยู่
บอก
อืม
เปรียบเทียบมา
ฝันฝันว่าจะไรก่อน
ฮะ
ฝันว่าไงก่อน
โอ้ เพิ่นมาเขียนให้
เออ
เพิ่นมาเขียนให้ สามศูนย์ห้า ผมก็เลยเอาเลขสามศูนย์ห้ามาเสี่ยง
เออ
ขึ้นแรกน่ะ มาเสี่ยง บัดนี้ อันเลยเห็นอันเลข สามสอง
เออ
ร้อยมาแดงจึ้งคืนอยู่ตัวบอกไงหนึ่ง
อืม เชียงสามศูนย์ห้า
แม่น
แต่ว่าสามสองร้อยมา
แม่น
อืม
สามสองร้อยมา เขาเรียกว่า
อืม
ซื้อไปเสี่ยงโชคได้เขา
อืม
ซื้อสิบหกบาทก็พอ
อ๋อสิบหกบาทก็พอ
ครับ
อืมอ่ะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับพี่น้องครับ
ครับ มา
เท่านั้นแหล้ว ขี่รถเจ้าของก็สิบ่หกหนึ่งนำอยู่บ่จั่งใด
มีหนึ่งหาหนึ่งหกบ่
แม่น
หนึ่งหาหนึ่งหกนี่เลยเนาะ
แม่นบ่ย้าน
ขี่รถเข้าไปบ่หรือเจ๊หรือจังได
แม่นขี่รถเข้าไป แต่ว่าเห็นเห็นอีกคันหนึ่งมันตำเด็กน้อยแล้ว
เออ เออ
ตำเด็กน้อยผู้ชายนอนตะงองอยู่เจ้าของก็ขี่นำก้นไป
ครับ
ก็เลยฮ้องว่าอ้าวเจ้าเจ้าจำแล้วเจ้าเจ้าขึ้นหนีจากเขาไปคือบ่ลงเบิ่งแต่ว่าลงไปเบิ่งเด็กน้อยนอนตายตรงหลุมอยู่เด็กน้อยผู้ชาย ก็เลยว่าสิจอดรถเจ้าของลงไปเบิ่งได้เทิงห้องเทิงย่านเลียดมัน
อืม ครับ
เลียดเต็มถนนอยู่หน่อยๆอะ
เออ
อ่า ก็เลยสะเดิดตื่นก่อน
โอ้เจ๊แล้วจีมาเป็นหนึ่งหก
หนึ่งหกเด้ครับรถเจ้าของเด้
แม่นทะเบียนรถเพิ่นได้อพี่น้อง
เทิงเทิงเงินเทิงเด็กน้อยตายเด้
อืม
เด็กน้อยก็ตายเด็กน้อยผู้ชายเนาะมันก็สิบ่ศูนย์บ่เออบ่หาบ่ศูนย์หาบ่
อืม ศูนย์ห้าศูนย์ห้าหนึ่งหกเนาะ
ประมาณนี้ล่ะ
อืมอันนี้แนวทางของเจ๊เพิ่นพี่น้องเอฟ
อ่า
ซีเอฟ
อ่า
ซี ติดใจได้นี่พี่น้อง เอฟ ซี ติดใจได้นี่เพราะว่างวดบางหันเพิ่นสามเจ็ดแขนเป็นแขนได้พี่น้อง เอฟ ซี งวดบางหัน เพิ่นบ่เห็นหน้าเห็นตาดอกพี่น้องบ่ได้เห็นหน้าเพิ่นดอก แต่ว่าเอาแต่เสียงก็เอาพี่น้องสำหรับแนวทางพ่อเพชรพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแนวทางพ่อเพชร นี่ตัวเดียวกันเลยพี่น้อง เอฟ ซี เห็นปะ จะออกมาลักษณะแนวทางคล้ายคลึงกัน บ่คล้ายคลึงเลยคือกันจะเห็นนี่แหละพี่น้อง อันนี้ เพิ่นตีออกมาพี่น้องศูนย์ห้า แล้วก็ หนึ่งหกอันนี้คือแนวทางของ แฟน พ่อเพชรครับพี่น้อง เอฟ ซี แม่บ้านพ่อเพชรเพิ่นตีออกมาตัวนี้แหละเพราะว่าอันพ่อเพชรเพิ่นว่า เพิ่นมาเขียนให้สามศูนย์ห้า แล้วพ่อเพชรเอา ไปเสี่ยงแต่ว่าบ่ได้สามศูนย์ห้าได้ได้สามสองแดงจึงครึ่งอยู่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านร้อยมากเลยครับ อันนี้ชมรูปแบบแนวทางของพ่อเพชรครับพี่น้อง เอฟ ซี พอดีเพิ่นยุ่งยากโคตรแขกหลายหลายพี่น้อง แขกหลายหลายแอดเองก็ มาจากช่วงตอนเที่ยงพอดี เป็นช่วงตอนเที่ยงพอดีพี่น้อง เอฟ ซี คนเต็มร้านเลย ขายของดีครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่ได้เศร้าเมื่อยเลยล่ะ แล้วจำหน้าจำหลังอยู่ผู้เดียวกับเจ๋เพิ่น เจ๋กับยางจนขาเมื่อยหมดแล้วพี่น้อง แอดกับนั่งโซลีอย่างเดียวพี่น้อง เอฟ ซี นี่รูปแบบแนวทางพ่อเพชร พ่อเพชรกับเจเดี๋ยวตัวใดงวดนี้ได้ตรงกันได้พี่น้องเด้อ ได้ตรงกันก็คืองวดที่ผ่านมาเจเพิ่นได้สามเจ็ด แต่ว่าพ่อเพชรได้อีกแนวทางหนึ่งแต่ว่างวดนี้แนวทางตรงกันครับ ตรงกันก็คือห้าศูนย์ศูนย์ห้าแต่ว่าพี่น้องตัดเป็นสองตัวน้ำแน่อย่างที่นะพี่น้องได้แอดตัดให้กันเลยอ๋อ นี่พี่น้อง ห้าศูนย์พี่น้อง นี่ ลงตัวพี่น้อง เอฟ ซี แบบนี้ นี่คือแนวทางของพ่อเพชร กับแม่บ้านครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ หาโชคหาหมานครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านฝากไว้เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่งพ่อเพชรพี่น้องยุงหลายคนหลายหลายพี่น้อง ปอกปอกแปลกๆอยู่พี่น้อง
ตำกุ้งสด
ยุงคนหลายหลายพี่น้องคนหลาย ผู้ใดหิวข้าวกับมาแวะได้พี่น้องเด้อ อุดหนุนเพิ่นให้เพิ่นได้ต่อผุนสลาไงผุนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน อันนี้ยังหน่อยแล้วอะ <laughs> อ่ะฝากไว้เป็นแนวทางครับแนวทางของพ่อเพชร อาโชคหาหมานครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปที่ไหนมาจากไหนก็แอดทั้งนี้พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งนี้ สิมาจากสมเสา มาจากสมเสามาจากอุดรครับพี่น้อง เอฟ ซี จะไม่มีต้นสำสาแต่ว่าสิอยู่ขวามือได้พี่น้องเด้อ แต่ว่าถ้าพี่น้องมาทั้งพี่มาทั้งอำเภอเพ็ญ พี่น้องจะเห็นเลยป้ายเป็นลักษณะนี้นี่พี่น้องเห็นว่า นี่แหละเป็นลักษณะแบบนี้ แต่แวะกินข้าวกินน้ำก่อนจะไปต่อครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาแนวทางนั้นเพิ่นไปนำ นะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจนจนจบเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ